ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระเหรียญรุ่นแรก พระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่ราคาเช่าหาแพงขึ้นทุกปี เป็นที่น่าเก็บสะสมไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า ยิ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกอีกด้วย เหรียญนับเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก บรรดาเกจิคณาจารย์นิยมสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้น เป็นที่ระลึกกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่สร้างเพื่อถวายเจ้านาย หรือแก่กรรมการให้ลูกศิษย์บูชาเพื่อหารายได้ มาก่อสร้างบำรุงเสนาศาสนาต่างๆ ในบวรพระพุทธศาสนา สร้างเป็นเหรียญแจกชาวบ้าน โดยเหรียญที่สร้างขึ้นโดยโรงงานนั้นส่วนมากจะใช้วิธีการปั๊มนั่นเอง และนี่ก็คือ 9 อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์รุ่นแรก ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน และมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันในชุดที่ 1 อันดับที่ 1 เหรียญรุ่นแรกเจ้าคุณทักษิณคณิสรวัดใต้ธนบุรีกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2476 ท่านเจ้าคุณทักษิณคณิสรวัดใต้ เดิมท่านชื่อสาย ท่านเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2397 พื้นเพท่านเป็นคนทางสมุทรสงคราม ท่านบวชเณรที่วัดราชบุรณะอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และได้เข้าเรียนหนังสือและศึกษาพระธรรมจากสำนักท่านอาจารย์แก้ว ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2418 จึงได้อุปสมบทณวัดราชบุรณะ โดยมีท่านพระอธิการเพ็งเป็นพระอุปัชฌาย์ เหรียญพระทักษิณคณิสรเป็นเหรียญดังของฝั่งธนบุรีที่คนรุ่นเก่าชอบนักก็คือเหรียญพระทักษิณคณิสรซึ่งในเหรียญเขียนว่าคณิสรเป็นเหรียญที่สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2476 ตอนท่านอายุ 80 ปี พระทักษิณคณิสรหรือหลวงพ่อสายที่คนย่านตลาดภูและใกล้เคียงเรียกท่านสั้นๆ แต่ยกย่องว่าเจ้าคุณทักษิณเป็นเจ้าตำรับการสร้างพระเนื้อผงดำที่ยอดเยี่ยมทางแคล้วคลาดและมากด้วยราผลก็คือพระเพชรหลีก พระเครื่องของท่านหายากจนกลายเป็นตำนานไปแล้ว เหรียญเจ้าคุณทักษิณเป็นเหรียญรูปพัดยศ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่มีอักขระเลขยันต์ซึ่งเหรียญไม่มียันต์ให้เห็นแบบนี้เรียกกันว่าเหรียญเสือซ่อนเล็บ เพราะไม่รู้ว่าท่านเสกด้วยคาถาบทไหนจะแก้เคล็ดความขลังก็เลยไม่รู้จะใช้คาถาบทไหนมาแก้ เหรียญของท่านหายากพอๆกับพระเครื่องรุ่นอื่นของท่าน ที่พบเจอมีเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกเจ้าคุณทักษิณคณิสร วัดใต้ธนบุรีกรุงเทพมหานครนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 2 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทองจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2497 หลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทองอำเภอบ้านราชจังหวัดเพชรบุรีหนึ่งในห้าพระเกจิอาจารย์ผู้แกร่งกล้าพุทธคุณมหาอุดหยุดลูกกระสุนห้าเสือแห่งเมืองซุ้มมือปืนที่มีหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองและหลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทอง ถ้าพูดถึงเหรียญเหนียวแห่งเมืองเพชรบุรีคนทั่วไปและคนในกรุงเทพก็จะนึกถึงเหรียญของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแต่ถ้าหาเหรียญหลวงพ่อทองสุขไม่ได้เนื่องจากมีราคาสูงก็ต้องหาเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทองมาห้อยและเป็นที่รู้กันว่าบรรดามือปืนบ้านลาดจะห้อยเหรียญหลวงพ่อม่วงและ หลวงพ่อทองสุขไว้คู่กันนี่แหละคือพระเครื่องของมือปืนเมืองเพชรอย่างแท้จริง ถือเป็นหนึ่งในเหรียญสุดยอดปรารถนาของนักสะสมเหรียญพระยุคเก่าของเมืองเพชรบุรี เนื่องจากการจัดสร้างมีเพียง 2,000 เหรียญเท่านั้น และเรื่องล่ำลือถึงปาฏิหาริย์ขณะทำพิธีปลุกเสกเหรียญนี้คือมีแสงสีทองปรากฏจากร่างของหลวงพ่อม่วง แล้วร่างของหลวงพ่อก็ลอยขึ้นท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธี เหรียญมีประสบการณ์ ทางพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีและป้องกันพูดผีปีศาจนับเป็นอีกหนึ่งเหรียญเหนียวของจังหวัดเพชรบุรี ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อม่วงวัดหนองกาทองจังหวัดเพชรบุรีปี 2497 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคำวัดหน่อพุทธางกูลจังหวัดสุพรรณบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2498 หลวงพ่อคำจันทโชโตวัดหน่อพุทธางกูล ซึ่งวัดหน่อพุทธางกูลตั้งอยู่ในเขตตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโดยอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรี ประวัติความเป็นมาของวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด ชาวบ้านร่ำลือสืบต่อกันมาว่าชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมาจากเวียงจันทร์เมื่อคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์เมื่อปีพ.ศ.
2369 ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้และได้สร้างสำนักสงฆ์ขึ้นในบริเวณที่มีฐานพระอุโบสถเก่าอยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่สามารถสืบหาอายุได้ว่า สำนักสงฆ์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อใด ซึ่งต่อมาขุนพระพิมุขข้าหลวงในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มาสร้างวัดขึ้นให้ชื่อว่าวัดมะขามหนอจนกระทั่งในสมัยพระครูสุวรรณวรคุณหรือหลวงพ่อคำจันทโชโตเป็นเจ้าอาวาสจึงได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดหน่อพุทธางกูล หลวงพ่อคำท่านเป็นพระชื่อดังยุคเดียวกับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ ที่แม้แต่นักร้องลูกทุ่งอมตะอย่างสุรพลสมบัติเจริญยังฝากตัวเป็นศิษย์ท่านซึ่งเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักสะสมพระรุ่นเก่าๆว่า พระเครื่องของหลวงพ่อคำมีพุทธคุณไม่เป็นสองรองใครในจังหวัดสุพรรณบุรี ประสบการณ์มีทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยยิงไม่ออกฟันแทงไม่เข้าทำให้พระบางรุ่นของท่านหายากมากโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกตอนนี้เช่าหากันแพงและไม่มีคนอยากปล่อยเพราะถือว่า มีพระของหลวงพ่อคำแล้วไม่ตายโหงนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคำวัดหน่อพุทธางกูลจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2498 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออัดวัดน้ำวนจังหวัดปทุมธานี เหรียญรุ่นนี้จะสร้างในปีพ.ศ. 2499 หลวงพ่ออัดวัดน้ำวนพระเถระเชื้อสายรามัญแห่งเมืองดอกบัว ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เปิงวัดชินวรารามผู้สร้างพระปิดตายอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองปทุมและเจ้าคุณรามันมุนีวัดบางหลวง ซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาทางแคล้วคลาดคงกระพันให้แก่ท่าน วัตถุมงคลของหลวงพ่ออาจมีประสบการณ์มากมายโดยเฉพาะพระปิดตาของท่านเมตตาสูงมากขนาดว่าบางรุ่นท่านยังต้องหยุดแจกเนื่องจากกลัวว่าจะมีคนนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อจัดสร้างในปี 2499 เรียกว่ารุ่นฉลองศาลาการประเรียน เป็นเหรียญรูปทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อมีอักขระ5ตัวก็คือ มะอาอุอิอะ ส่วนด้านหลังเป็นยันพระเจ้า5พระองค์ ทั้งนี้ทั้งนั้นพระเครื่องของท่านสร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาทำบุญกับทางวัดน้ำวนฟรีๆ โดยไม่มีการให้บูชาใดๆ คนที่ได้รับพระของท่านไปแล้วไปจำหน่าย ในคราวต่อไปมารับแจกอีกท่านก็จะบอกว่า พระของท่านแจกให้ไปบูชา ไม่ได้ให้ไปจำหน่าย ท่านรู้ทั้งที่ไม่มีใครไปบอกท่าน แสดงให้เห็นว่า ท่านสำเร็จเจโตปริยญาณสามารถอ่านใจคนออกได้ และส่วนคนที่รับพระท่านไปทำถูกต้อง ก็จะมีพุทธคุณที่โดดเด่น ทางด้านเมตตาค้าขาย ส่วนจำนวนการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการจัดสร้าง 1,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออัดวัดน้ำวนจังหวัดปทุมธานีปี 2499 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองบล็อกเสริม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2508 พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสริโก พระเกจิชื่อดังแห่งวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองต้นตำรับวัตถุมงคลผงพายกุมารอันลือชื่อ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถึงแม้ท่านจะละสังขารไปนานแล้วแต่ความเลื่อมใสศรัทธายังไม่ได้เสื่อมคลาย ดังจะเห็นได้จากพระเครื่องทุกรุ่นที่ท่านปลุกเสกกลายเป็นที่ปรารถนาจนราคาเช่าหาขยับสูงขึ้นไปจนถึงหลักแสนหลักล้านกระทั่งมีคำกล่าวว่าผู้ใดมีพระเครื่องของหลวงปู่ทิมเสมือนกับถือเช็คเงินสดไว้ในมือทำให้ปัจจุบันพระเครื่องวัตถุมงคลทุกรุ่นกลายเป็นของหายาก สำหรับเหรียญรุ่นแรกจัดสร้างในปีพ.ศ. 2508 โดยคณะศิษย์ขออนุญาตหลวงปู่จัดสร้างจำนวน 1,060 เหรียญเพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ในพระราชทินนามคือพระครูภาวนาภิรัตน์ ลักษณะคล้ายเหรียญโร่ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมครึ่งองค์มียันมะอาอุ ด้านบนรูปเหมือนเขียนคำว่าพระครูภาวนาภิรัตน์วงเล็บทิม ด้านหลังเหรียญเป็นยันห้าด้านบนยันเขียนว่าที่ระลึก ใต้ล่างยันเขียนว่าฉลองสมณศักดิ์เนื่องจากเหรียญได้รับความนิยมสูงปรากฏว่าเมื่อจ่ายแจกหมดแล้วยังมีบรรดาคณะศิษย์และผู้ศรัทธาต้องการอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นคณะศิษย์จึงจัดสร้างเหรียญรูปทรงเดิมขึ้นมาอีกครั้ง แต่ได้ให้ช่างแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่เนื่องจากแม่พิมพ์เดิมชำรุดไปแล้ว แม่พิมพ์ที่แกะขึ้นใหม่นี้เรียกว่าบล็อกเสริมรุ่นแรก เป็นเหรียญอวากากะไหลเงินจำนวนการสร้าง 2,000 เหรียญ ซึ่งก็ได้รับความนิยมเช่นกัน แต่ราคาเช่าหาย่อมลดหลั่นลงมาจากบล็อกแรก ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองบล็อกเสริมรุ่นแรก ปี 2508 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2509 หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งปัจจุบันเป็นจังหวัดหนองบัวลำพู พระป่ากรรมฐานชื่อดังลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบูรพาจารย์สายพระป่า แม้ท่านไม่นิยมจัดสร้างวัตถุมงคลแต่ลูกศิษย์จัดสร้างแล้วนำไปให้ท่านอธิษฐานจิต จึงไม่เป็นที่แพร่หลายกันมากนัก วัตถุมงคลที่หายากในปัจจุบันก็คือเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านที่สร้างในปีพ.ศ. 2509 โดยคณะศิษย์จัดสร้างแล้วแจกจ่ายเฉพาะลูกศิษย์ใกล้ชิดเท่านั้น ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูห่วงจัดสร้าง เป็นเนื้ออัปปาก้ากาไหลเงินชุบนิกเกิล และเนื้อเงินด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ขาวครึ่งองค์หันหน้าตรงมีอักขระนูนโค้งตามขอบด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลอุดรธานี ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระ ยันคาถาโบราณ ด้านล่างอักษรนูนเขียนตัวเลขไทย 2509 เป็นปีที่สร้าง เหรียญเป็นเหรียญที่บรรดานักสะสมวัตถุมงคลต้องการราคาเช่าหาบูชา ปัจจุบันก็ถือว่าแพงไปแล้วจำนวนการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกมีเนื้อเงิน ของหลวงปู่ขาวจัดสร้างทั้งหมด11เหรียญสร้างจากเหรียญร5เนื้อเงินโดยการนำเหรียญไปรีดเป็นแผ่นแล้วปั๊มขึ้นรูป สาเหตุที่มีการจัดสร้างเนื้อเงินเพื่อมอบ ให้กับพี่สาวน้องชายและลูกๆรวมทั้งหมด11คนเท่านั้น เพื่อเอาไว้คุ้มครองตัวเอง ส่วนเนื้ออัปปาก้ากระไหลเงินชุบนิกเกิลจำนวนการสร้างจำนวน 4,000 เหรียญรวมทุกบล็อก มีทั้งบล็อกนิยมไข่ตั้งไข่นอน บล็อกกากบล็อกหลวงเต็มบล็อกหลวงเรือนอีกด้วย ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพล จังหวัดอุดรธานีปี 2509 นี้ ก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกายวัดโพสีอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2514 พระครูยานวุฒิกรหรือหลวงพ่อกายยานวโรท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2446 ท่านเกิดที่ใกล้วัดน้อยชมพูอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อท่านอายุครบ 22 ปีท่านได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดโบสถ์ตำบลอบทมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2468 โดยมีหลวงพ่อพักเป็นพระอุปชา ได้รับฉายาว่ายานบโร หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านก็ได้ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อบุญวัด400ซึ่งหลวงพ่อบุญท่านนี้ก็ท่านเป็นศิษย์ของ หลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสกัน ซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2475 วัดโพสีว่างเจ้าอาวาสลง ประชาชนบ้านพงศรีจึงได้พร้อมใจกันไปหาพระประหลัดบุญวัด400เพื่อให้ท่านเลือกพระดีเป็นเจ้าอาวาสให้ ท่านพระประหลัดบุญจึงมอบหมายให้หลวงพ่อกาย ซึ่งในขณะนั้นมีพรรษาได้7 พรรษาให้ไปเป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อกายท่าน เป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านพงศรี ทั้งทางด้านคาถาอาคมและทางด้านการพัฒนาชุมชน อันนำประโยชน์มาสู่ลูกหลานบ้านพงศรีเป็นอย่างมากจนถึงปัจจุบัน เหรียญรุ่นแรกของท่านจัดเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นเนื้ออาปาก้า สร้างในปี 2514 ซึ่งหลวงพ่อกายท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอ่างทอง เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม และเป็นที่หวงแหนของชาวอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมาก ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกายวัดโพสีอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองปี 2514 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่ 8 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 พระครูเกษมธรรมนันท์หรือหลวงพ่อแช่มฐานุสโก อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ผู้สืบทอดเจตนารมณ์รวมทั้งพุทธาคมของหลวงพ่อเงินเทพเจ้าแห่งดอนยายหอม หลวงพ่อแช่มเป็นพระเกจิผู้เชี่ยวชาญวิปัสสนากรรมฐานพลังจิตเข้มขลัง เป็นพระนักพัฒนา สืบทอดเจตนาตามรอยธรรมของหลวงพ่อเงินทุกประการ วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมและมีราคาเช่าบูชากันสูงมาก โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่จัดสร้างในโอกาสฉลองสมณศักดิ์และได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปชา รวมทั้งฉลองอายุครบ 67 ปี เมื่อปีพ.ศ. 2515 หลังสร้างเสร็จได้ประกอบพิธีปลุกเสกเป็นเวลา1 ปี จึงนำออกมามอบเป็นที่ระลึกในปีพ.ศ. 2516 การจัดสร้างมีทั้งสิ้น 1,821 เหรียญ มีเนื้อสำริด 21 เหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดง 1,800 เหรียญ ลักษณะรูปไข่มีหูห่วงด้านหน้าเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์นูนต่ำ ใต้ฐานรูปเหมือนมีตัวเลข 67 ปั๊มลงในเนื้อเหรียญ เป็นการต่อโค้ดเลข 67 ตามอายุของท่าน ขอบเหรียญด้านหน้าเป็น2ชั้นรอบเหรียญระบุคำว่าพระครูประหลัดแช่มวัดดอนยายหอมอายุครบ67ปี 2515 ส่วนด้านหลังเหรียญลงอักขระยันต์เป็นรุ่น ที่หายากอีกรุ่นของท่าน ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม ปี 2515 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดำวัดตุยงจังหวัดปัตตานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2516 หลวงพ่อดำท่านได้บรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2458 ณ วัดนาเจริญ ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โดยมีพระอธิการเสนเป็นพระอุปัชฌาย์ ตลอดเวลาที่ท่านปกครองวัดท่านได้ทำคุณประโยชน์มากมายทั้งทางด้านงานสาธารณูปโภคและการศึกษาด้วยเตชะบารมีแห่งศีลอันบริสุทธิ์ พร้อมกับความเป็นพระมหาเถระที่มักน้อยสันโดษมีศีลศิลาจาวัดอย่างงดงามของหลวงพ่อ ทั้งยังมีชนชีพอยู่แม้หลวงพ่อจะละสังขารไปแล้วก็ตามแต่บารมีก็ยังแก่งกล้าด้วยอิทธิผลแห่งการปฏิบัติชอบ ในสมณเพศของหลวงพ่อจึงเกิดบารมีอันสูงส่ง และเกิดมีสิ่งมหัศจรรย์แก่ผู้ที่ไปเคารพกราบไหว้สักการะบูชาศพรูปเหมือนและหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อ ซึ่งประดิษฐานอยู่ณศาลาการประเรียนณวิหารจตุรมุข และณพิพิธภัณฑ์ของวัดมุจลินทวาปีวิหาร ต่างไปอธิษฐานจิตขอพรจากหลวงพ่อซึ่งได้รับผลอย่างน่ามหัศจรรย์ หลวงพ่อดำท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่นแต่ที่ได้รับความนิยมและมีประสบการณ์ก็คือเหรียญรุ่นแรกของท่านที่สร้างในปีพ.ศ. 2516 หรือรุ่นเสาห้า ทำขึ้นเพื่อแจกเป็นที่ระลึกในวโรกาสที่พระมุจลินทโมลี หรือหลวงพ่อดำ มีชนมายุครบ 80 ปี สร้างเป็นรูปใบจิก การจัดสร้างมีเนื้อทองคำ9เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำ 33,000 เหรียญ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 2516 ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดำวัดตุยงจังหวัดปัตตานี ปี 2516 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับและนั่นก็คือ 9 อันดับพระเหรียญรุ่นแรกพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักแสน ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่ราคาเช่าหาแพงขึ้นทุกปี เป็นที่น่าเก็บสะสมไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ